เดี๋ยวมาดูคันสีชมพูครับ ดูท่อครับผมสังเกตดูท่อครับ ดูครับการแต่งไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ สไตล์เขาจะชอบครับผมนี่มาดูอันนี้หน้าหล่อเหมือนกันครับ ฮีโน่ครับฮีโน่ครับไม่ธรรมดา ตะดั้มซิ่งครับดู สวยงามครับ นะครับมาดูการ จอท่อแบบนุ่มนวลสังเกตดูท่อครับอันนี้จะมาถ่ายใจท่อพอครับ นะครับฝีไม้ลายมือดีมากครับ ในการขับครับแต่ละท่านครับผม เรามาดูเซแม็กสีจวด เนี่ยครับจะมาในงานนี้ครับ จะมาดูท่อครับว่าใครจะใหญ่กว่ากันครับมาดูครับ จะมาชมครับ คันนี้ท่อครับ มาเนี่ยครับมาดูกันตัด ครับผม เสียตาครับ ตะโลดั้มซิ่งครับผม หน้าตาโลเราเอาการไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นะครับมาดูท่อ นะครับเซแม็ก สายจวดครับมาดูท่อครับมีสามอันเลยครับ โอ้ ดูท่อใหญ่มาก อันนี้ ที่เด็ดของงานนี้เลยครับ โอ้ ท่อนะครับลำๆเลยครับผม เนี่ยที่เด็ดในงานนี้ครับท่อครับโอ้ท่อก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ธรรมดาเด้อ โอ้ ดูดู โอ้ พอมีพลังหน้านี่ นะครับ นี่ตัวเด่นในงานนี้เลยครับ ที่มาดูการโชว์นี่เนี่ยครับเอาไปแล้วครับท่อลั้นๆนะครับผม ออกตัวนุ่มนวลนะครับผม มีแต่ฝีมือดีๆทั้งนั้นนะครับ ขับหกล้อครับ มีแต่พริ้วเลยนะครับไม่มีอื่นนะครับ ไปแล้วครับ